ร้อยตำรวจเอกหญิงศิราณีทิพยโสภากุลค่ะ เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายท้องผูกหนักมากนะคะ 5 วันนี่ไม่ถ่ายนี่เป็นเรื่องปกติสำหรับศิราณีเลยนะคะ เวลาเบ่งถ่ายทีเนี่ยน้ำหูน้ำตามันจะไหลโอ้มันเป็นอะไรที่เศร้ามากนะคะ เวลาจะขับถ่ายแต่ละที จากการที่เราเป็นคนที่ท้องผูกหนักมากเนี่ยได้ริดสีดวงมาละ กลัวขนาดว่ากลัวเป็นมะเร็งลำไส้เนี่ยถึงขนาดต้องไปซื้อประกันทิ้งไว้นะคะ เรื่องมะเร็งอย่างเดียวเลยนะคะ ได้มาเจอกับ DTX นะคะ ชงดื่มก่อนนอน แค่ซองแรกคืนแรกเท่านั้นเองนะคะ เช้ามาเนี่ยมันสบายมากๆเลยนะคะ มันไม่มีอาการมวนท้อง มันไม่ปวด แต่มันขับถ่ายแบบรื่นปื๊ดรื่นปื๊ด smooth ปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย เราดีขึ้นเยอะมากริดสีดวงที่ว่าเป็นตอนนี้มันหายไปโอ้ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วค่ะ อยากให้ทดลองกันดูนะคะกับ DTX สุดยอดมากค่ะ